ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าตอนแรกก็มีคนโทรเข้ามา แล้วก็นึกว่าจะโทรมาตามค่างวด แต่ที่ไหนได้ก็คือโทรมาแจ้งว่าได้เป็นผู้โชคดีรับรางวัลนะครับ
โอ้ตอนแรก อาจจะใช้คำว่าเหมือนไม่เชื่อว่าเราจะมีโอกาสมีโชคเนาะตอนที่ได้รู้ว่าเป็นกรุงศรีจริงๆก็ดีใจมาก <laughs> ดีใจมากเลย
ตอนแรกมี SMS มาค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ว่าเห็นมันเป็น SMS จากกรุงศรีโดยตรง ดีใจค่ะ เพราะปกติก็ไม่ค่อยมีโชคด้านรางวัลเท่าไหร่
ก็ดีใจอันนี้เป็นรางวัลที่ คิดว่าใหญ่ที่สุดเลย
จริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านใช้ เกือบทุกคันเลยที่เป็นรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ใช้ของกรุงศรีออโต้ก็สะดวกมากทั้งในเรื่องของการชำระค่างวดเอยหรือว่าการที่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อเรื่องเอกสารอะไรพวกนี้ค่ะดีมากเลย
ใช้มาหลายปีมากนะคะ ตั้งแต่คันเก่า คันใหม่นี้ก็ยังใช้บริการของกรุงศรีอยู่ค่ะ ก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชำระค่าบริการนะคะ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ในการใช้งานแล้วก็ได้รับข่าวสารค่อนข้างดีค่ะ
ครอบครัวที่บ้านรถ4คัน แล้วก็บ้านหลังหนึ่งก็ของกรุงศรีหมดเลยค่ะทำไฟแนนซ์ทีไรทุกอย่างคือทำวันเดียวแล้วผลออกเลยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ดอกเบี้ยก็ต่ำกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าขั้นตอนในการขอสินเชื่อง่ายนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันได้ด้วยยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยครับ
แนะนำเลยค่ะกรุงศรีออโต้นอกจากข้อมูลในเรื่องของ Finance เนี่ยที่ให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็มีเรื่องของการช่วยเหลือ support ของลูกค้าด้วยตั้งแต่ในช่วงโควิดจริงๆก็เป็นลูกค้ากรุงศรีมาตลอดก็เลยอยากแนะนำคนอื่นนะคะอยากให้ลองใช้บริการดูดูแลดีมากๆเลยค่ะ
ก็แนะนำกรุงศรีเลยค่ะนะคะ ผ่านง่ายค่ะ พิจารณา 1 วันรู้ผลเลยค่ะ
ก็เป็นไฟแนนซ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าใช้บริการ แล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ก็รู้สึกว่าสินเชื่อรถยนต์กรุงศรีแบบสะดวกรวดเร็วแล้วก็เหมือนกับช่วยเหลือด้านอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ อย่างโควิดเงี้ยแค่โทรมากิ้งเดียวก็ช่วยเหลือระงับชั่วคราวอะไรเงี้ย
ผมขอแนะนำกรุงศรีออโต้นะครับเพราะต้องบอกก่อนว่าวิธีการขอสินเชื่อเนี่ยง่ายจริงๆ ก็คือแค่โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ส่งเอกสารเข้าไปอนุมัติเร็ว